เทรนท์ อาร์โนลด์กับเรอัล มาดริดกำลังเจรจากันอยู่ในขณะนี้ อัปเดตจาก Relevo สื่อชั้นนำของสเปน เปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างเทรนท์ อาร์โนลด์กำลังดำเนินการไปอย่างราบรื่น ซึ่งราชันชุดขาวมีเป้าหมายเซ็นสัญญากับแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปี คนนี้ในช่วงซัมเมอร์หน้า สาเหตุที่เทรนท์ยังคงปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องก็เพราะมีความตั้งใจที่จะมองหาความท้าทายใหม่ๆ และคิดว่าเรอัล มาดริดคือทีมที่เหมาะสม หากต้องอำลาแอนฟิลด์ เทรนท์ต้องการออกจากทีมลิเวอร์พูลด้วยวิธีที่ดีที่สุด และโดยตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์กับทีมในฤดูกาลนี้ก่อนที่จะย้ายออกไป เพื่อเป็นการอำลาที่สมบูรณ์แบบ แฟนๆลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไรครับ ถ้าวันหนึ่งเทรนท์ไปจริงๆ Liverpool ต้องการให้โมซาลาห์อยู่ต่อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวรายงานจากเจมส์ เพียร์ซนะครับ นักข่าวสายหงส์ได้เปิดเผยว่าสโมสร Liverpool ได้ทำการยืนยันความตั้งใจของพวกเขาที่จะมีโมซาลาห์อยู่ในทีมต่อไปกับทางเอเย่นต์ของเขาแล้ว และโมซาลาห์เองก็ต้องการที่จะอยู่กับสโมสร Liverpool เช่นกัน ส่วนเทรนท์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในสื่อสเปน เจมส์ เพียร์ซเองก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ย้ายออกในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน และทั้งนี้เจมส์ เพียร์ซยังได้เปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไมพวกเราถึงยังไม่รับรู้ความคืบหน้าในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเทรนท์ อาร์โนลด์และโมซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์นั่นก็เป็นเพราะทุกฝ่าย ซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์และเทรนท์ อาร์โนลด์ต่างไม่ยอมเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ต่อสาธารณชน พวกเขาต้องการปิดความคืบหน้าเรื่องราวต่างๆเอาไว้ให้มากที่สุด บางครั้งเรื่องเกี่ยวกับสัญญาอาจจะไปตีแผ่เรื่องราวในสื่อในทางที่ไม่ดี ตอนนี้เราจึงเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดถูกปิดเป็นความลับอย่างมาก สรุปก็คือสโมสร Liverpool อยากให้โมซาลาห์อยู่ต่อนะครับ และเรื่องราวที่เทรนท์ อาร์โนลด์จะย้ายไปเรอัล มาดริดหรือเปล่า นั่นก็คือสรุปก็คือเทรนท์ ยังไม่ย้ายในเดือนมกราคมนี้นะครับ ถ้าเทรนต์จะย้ายจริงๆก็ต้องรอช่วงซัมเมอร์นะครับ แล้วก็เรื่องสัญญาของทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดและเทรนต์ โมซาลาห์ ที่เงียบนะครับ ที่ไม่มีความคืบหน้าอะไรก็คือเจมส์เพียร์ซได้รายงานว่า คือทั้งสามคน ไม่อยากให้เป็นข่าวนะครับ ทั้งสามต้องการปิดเป็นความลับนะครับ นี่คือบทความของเจมส์เพียร์ซนะครับ ที่ได้รายงานออกมานะครับ